เรามารู้จักอาเซียนผ่านโลกบันเทิงกันนะคะ ชุดประเทศอินโดนีเซียค่ะ วันนี้จะพาไปเอ็กซเรย์วงการเพลงที่นั่นกันค่ะ
ชาวอินโดนีเซียแม้เป็นประเทศมุสลิมที่มีภาษาถิ่นของตัวเอง แต่พลเมืองแดนอิเหนาก็เปิดใจต้อนรับเพลงสากล เหมือนกับประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียน เพอร์รี่ผู้บริหารค่าย Universal Music อินโดนีเซีย เปิดเผยกับทีมข่าว Nine Entertain ว่า ความชื่นชอบการฟังเพลงอินเตอร์และเพลงท้องถิ่นของคนอินโดนีเซีย มีสัดส่วนครึ่งต่อครึ่ง โดยมีเงื่อนไขหลักคือศิลปินต่างชาติที่จะเข้ามาโกยเรตติ้งหรือเปิดคอนเสิร์ตต้องปรับลุคให้เหมาะสม ไม่เซ็กซี่ ที่สำคัญเนื้อหาในเพลงต้องไม่ล่อแหลมขัดกับหลักศาสนา
Indonesia is not a Muslim country regulated by Muslim law. So we are open in all of artists, but have to follow the censorship regulations. So like yesterday, Taylor Swift, if looking at her concert, usually she wearing hot pants without legging, but in Indonesia, she have to cover the leg with a also like legging, like.
สามหนุ่มจากวงรันขวัญใจชาวอินโดนีเซียที่ได้รับความนิยมอย่างสูง การันตีด้วยยอดดาวน์โหลดกว่า 1 ล้านครั้งก็มั่นใจว่า ดนตรีแบบท้องถิ่นไม่อิงกระแสเพลงอินเตอร์ยังเป็นที่ต้องการ จนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ให้หันมาสนับสนุนเพลงของศิลปินร่วมชาติ
We try to use not formal Indonesian language, but we try to use proper Indonesian language in our songs as much as we can. We're always open to any possibilities, and we are looking forward to mixing some Indonesian sounds into our music.
แต่คู่แข่งที่มาแรงในตลาดเพลงอินโดนีเซียก็คือเพลงจากเกาหลีและญี่ปุ่น ที่กำลังเพิ่มความนิยมมากขึ้น ปัจจุบันที่หนุ่มสาวคลั่งไคล้เห็นจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ JKT48 ที่บริษัทเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นกำลังปั้น แม้จะไม่เซ็กซี่เท่าต้นแบบ AKB48 จากแดนประดิบ แต่ก็ครองใจวัยรุ่นอินโดได้ไม่น้อยค่ะ ขณะที่ซีล่านักศึกษาไทยที่มาศึกษาที่อินโดนีเซียนานถึง 5 ปี เธอบอกกับทีมข่าว Nine Entertain ว่าเพราะนักร้องเกาหลีมีหน้าตาที่เป็นจุดเด่น จึงทำให้วัยรุ่นที่นี่ชื่นชอบได้ไม่ยาก ซึ่งทั้งวง 2NE1 2PM และ G-Dragon ก็เคยมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ พร้อมกับยืนยันว่าแม้เพลงเกาหลีจะมีอิทธิพลกับวัยรุ่นอินโดอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้กระทบกับวัฒนธรรมของอินโดนีเซีย
เหมือนเขาจะแบ่งเป็นแนวค่ะ ถ้าผู้ใหญ่ก็คือจะฟังเพลงอินโดซะส่วนใหญ่ แต่วัยรุ่นก็จะฟังเกาหลีบ้างอินโดบ้างก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ
ส่วนโอกาสของเพลงไทยในอินโดนีเซียยังไม่มีแนวโน้มเติบโต ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะความแตกต่างทางภาษา รวมถึงการเดินสายไปแดนอีเหนาของนักร้องไทยยังไม่มีให้เห็น ไม่เหมือนกับหนังไทยที่ตีตลาดได้สำเร็จไปแล้วก่อนหน้านี้ ปี 2558 จึงเป็นโอกาสทองของวงการเพลงไทย ที่จะหันมาสนใจตลาดอินโด ที่มีประชากรมากกว่า 250 ล้านคน โดยใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการผูกสัมพันธ์สองชาติให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ดนตรีก็ถือว่าเป็นภาษาสากลนะคะ ส่วนตอนนี้ได้เวลามาย้อนอดีตกันแล้วนะคะ 31 กรกฎาคมค่ะ วันนี้ในอดีตนะคะก็มีนักเขียนชื่อดังหายตัวไปอย่างลึกลับค่ะจำได้ไหมคะว่าเขาคือใคร เดี๋ยวเราย้อนไปดูกันพร้อมกับข่าวของนักร้องสาว บินไปเที่ยวต่างประเทศกับอดีตนายกรัฐมนตรีจนเป็นข่าวฮือฮานะคะ เมื่อหลายปีก่อนอ่ะไปดูกันกับช่วง Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ
วันนี้เมื่อ 6 ปีก่อนนักร้องสาวลีเดียสรันรัตน์ปฏิเสธเสียงแข็งผ่านสื่อมวลชนว่าไม่ได้แอบย่องไปเที่ยวเมืองจีนกับอดีตนายกรัฐมนตรีที่เธอรักและเคารพดุจพ่อบังเกิดเกล้าโดยย้ำหนักแน่นว่าไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศกับครอบครัวคนอื่นมานานเป็นปีแล้วค่ะ
ก็ไปมาตั้งประมาณปี2ปีแล้วค่ะ ก็ไปเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปทั้งครอบครัวมีครอบครัวท่านอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และหลังตีพิมพ์วรรณกรรมสุดคลาสสิกเจ้าชายน้อยได้เพียงปีเดียวอองตวนเดอแซงเต็กซูเปรีนักบินและนักเขียนชาวฝรั่งเศสชื่อดังก็หายตัวไปอย่างลึกลับในวันนี้เมื่อ 70 ปีก่อนขณะบินลาดตระเวนอยู่เหนือน่านฟ้าแอฟริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งคาดว่าถูกฝ่ายเยอรมันยิงตกค่ะผลงานการประพันธ์ที่โดดเด่นของแซงเต็กซูเปรีนอกจากเรื่องเจ้าชายน้อยได้แก่เรื่องแผ่นดินของเราและเที่ยวบินกลางคืนซึ่งส่วนใหญ่เขาได้แรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือมาจากประสบการณ์ที่ได้อยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวเขาจะหายตัวไปอย่างลึกลับนะคะแต่ว่าผลงานของเขาก็ยังคงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เอาล่ะ มาดามสุขของเราขอยกยอดไปวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ค่ะจะลากันด้วยภาพถ่ายที่ส่งเข้าร่วมโครงการประกวดภาพถ่ายหอมแผ่นดินปี 2 อุดมสุขความสุขของเกษตรกรไทยนะคะ เป็นผลงานของคุณสุริยานิชานค่ะ ชื่อภาพรอยยิ้มเกษตรกรไทยค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะส่งภาพเข้ามาประกวดกับเรา เพื่อชิงเงินรางวัลรวม 400,000 บาทนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ดาวน์โหลดไปสมัครกันได้ที่ www.ninetentertain.tv ค่ะ หมดเวลาแล้ว พรุ่งนี้เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ 11:30 น.นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ตื่นมาแต่เช้านะคะ มาเมาส์มันกันยกโขลงกับรายการตกมันบันเทิง 7 โมงเช้านะคะ คืนนี้ฝนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ